แบบคุณไม่ต้องห่วงความปลอดภัยอะโอ้โห เออเอาเนื้อเนื้อแฟรี่มากินได้ไหมวะเนี่ย อืมเนื้อไก่เอ้ยเนื้อแกะก็ไม่มีด้วยว่ะ ทำไงดีวะ กินอะไรดีกินอะไรดีกินแล้วทำยังไง เอ้ยแต่เราตายแล้วก็มาเกิดที่นี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง สักพักไม่เกิดที่นี่นี่ผมเงิบนะ เฮ้ยแม่มีแต่แก่วะ โอ้โหพอเราแบบเราสร้างเตียงแล้วแม่งเหลือแต่แกะโอ้ย ไม่เป็นไรไม่ตายหรอกเออไม่ตายสักพักแหละ ผมนี่ ช่างกินใจเหลือเกินนะ โอ้โห เออ ถ้าแม่งเหลือครึ่งหลอดนี้ผมรีบวิ่งกลับบ้านเลย โอ้ยเหลือครึ่งหลอดแล้วจ้า เย่จะตายไหมเนี่ยมัน easy ปะวะ หยุดหยุด option normal easy บอกว่า easy โทษครับโทษครับจะทำหยาบไปแล้ว เออเออ แล้วบ้านเรา ไม่ได้ mark ไว้นี่ แต่เราจำได้ มันต้องผ่านดง fairy ไปใช่ไหมดง fairy มันคือ หลงนี่ผมเงิบนะ เอ๊ะ ทางไหนวะ อืม อ้าวชิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บเดียวนี่ของแล้วหรือ รู้สึกเดินมาทางนี้นะ เฮ้ยทางนี้เป็นหมูโอ้ดงหมู มาพี่ข้าเธอ ไม่พี่ข้าเธอโอ้โหดันใหญ่จริงเว้ย มันหลุมอะไรวะเนี่ยหลุมดักควายหรือ หมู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 ข้าหมูข้าหมูของข้าหมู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  หิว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 ข้าต้องการหมูเจ้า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 จงไปอาหารของข้าอาหารของข้าเธออือตาย แย่ อาหารมาเกลือจ้าคิดก่อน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  โอ้ในนั้นน่าจะเป็นดงดงซอมบี้ขนาดยักษ์นะเนี่ย อุ้ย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 ตายนั่นแหละ สิ่งที่ข้าต้องการนะนะ เอ๊ะเมื่อมีอาหารแล้วเราจะกลับบ้านยังไงเล่า ถึงมีถึงมีอาหารเราก็กลับบ้านไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย fairy เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว fairy ตัวนี้ไม่เฮ้ยเดี๋ยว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  fairy ตัวนี้ไม่มี เฮ้ยไม่มี name tag หมดเลยว่ะ โอ้แถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำมันอยู่ไหนวะ ผมว่าเราอยู่ใกล้แม่น้ำนะ นั่นไงนั่นไงบ้านบ้านเรานั่นแหละเราเห็นแล้วบ้านละ เห็นบ้านแล้วเราเห็นบ้านแล้วเห็นแล้ว fairy สองตัวนะครับ เห็นบ้านแล้วนะครับเห็นเล็กๆนั่นเอง ข้อเสียของการสร้างบ้านเล็กๆก็ประมาณนี้นี่แง่บ้านเราเจอบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะไปจีบ fairy ไม่ใช่จีบ fairy ทุยมาแบบอืมต้นเออเขาเรียกว่าอะไรวะ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ มีได้หรือ อืมยี่ห้าอันยี่สิบเก้าอันเดี๋ยวขอทำกล่องก่อนนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือกล่องนั่นเอง เอากล่องอันนี้ก่อนก็ได้เก็บ lucky block เก็บของของที่สำคัญไว้แล้วกดอ่าอะไรวะกดอะไรวะ B แล้วก็กดเป็น H O โอเค E กดดันนะครับดัน <laughs> ดันนั่นเอง รู้สึกผมเห็น sugar cane อยู่แถวนี้นั่นเองอ่านี่ไง ได้ sugar cane มาสองอันแล้วก็ปลูกก่อนนะครับ ผมว่าผมปลูกอันนึงก่อนแล้วก็เอาอันนึงเราไปไปทำน้ำตาลนะครับอย่างนี้แล้วผมก็จะได้น้ำตาลมานะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปจีบ fairy ก่อนนะครับ แล้ว fairy หายไปไหนหมดวะเนี่ย ที่บอกแม่ง despawn หมดไปแล้วนะ เฮ้ยไม่ดีเว้ยไม่ดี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 เฮ้ยอ้าวเฮ้ย what Lucky Block มาจากไหน เฮ้ย ได้ โอ้โห ได้หญิงสาวมาหนึ่งคนโอ้โหเจอแบบนี้ผมนี่ โอ้โห ผมนี่ เราต้องแชทนะครับคุยกับหญิงสาวคนนี้ครับ ให้เขาตามเรานะครับอืม มีมีอาหารให้เราไหมอ่ะ trade โอ้เป็น villager ได้ด้วย อุ้ยมีโอ้โหมีให้อาหารเราด้วยโอ้เจ๋งเลย thank you โอ้ได้มาสามอันนะครับ ผมยิ่งต้องการอยู่พอดีเลย <laughs> ตามมาตามมาตามมา เราขอไปปลูก sugar sugar น้อยของเรานะครับ sugar น้อยทุย sugar cane sugar น้อย ผมไม่เอาแล้วเฟยลง fairy นะครับ เอาดีกว่า จะได้บินได้นะครับถ้าเอาแล้วก็เราก็สามารถบินได้ แล้วเดี๋ยวให้มันอ่าเฮ้ยให้ villager ตัวนี้นะครับ มาอยู่ที่นี่ตอนค่ำนั่นเองมาอยู่บ้านเราแน่ บ้านอาจจะเล็กหน่อยนะ Set home แย่ ผู้หญิงคนนี้จะมาเกิดที่นี่ตอนกลางคืนนั่นเอง อ่าเปิดประตูเองโอเค ไปหา fairy กันเถอะปฏิบัติการตามหา fairy มีแม่มดด้วย เออ ตามไปเรื่อยๆโอ้รู้สึกร้อนเปิดพัดลมได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไหมคะแบบเรื่องจริงเปิดพัดลมครับ เดี๋ยวมันเข้าใหม่ปะวะ ขอร้อนนะมันก็ร้อนเลย หน้าร้อนเหรอเนี่ยไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยนะเพราะว่ามันร้อนจริง ผมขอปรับลดพัดลม อ่ะอย่างน้อยก็เย็นขึ้นแล้ววะอ่ามานี่มานี่ เจอ fairy แล้วจ้าหนึ่งตัว fairy อุ้ยไม่ใช่แค่หนึ่งตัวว่ะ เป็นฝูงเลยอ่ะโอ้ยอันนี้มีคู่แล้วอ่ะไม่ใช่มีคู่ดิเป็นกลุ่มเลย อุ้ยนินจาด้วย ฮะ อ่าฮะ โอ้มียาฮิวด้วยเราไม่ได้รับ buff เฉพาะ fairy เท่านั้นที่โดนนั่นเอง อืม buff heal อืมใครสนใจมาเป็นคู่เรามั่งไม่ใช่คู่สิ นี่เป็นหญิงสาวเราน่ารักอยู่แล้วเฮ้ยทำไมเกิดมีควันอยู่บนหัว เป็นไรอ่ะ fairy เหรอแอนนอยเหรอกำลังรำคาญ เจ็บแชท เล่าเรื่องราว อ๋อ เฮ้ยให้ดอกไม้ กิฟอ่า เรียบร้อย คู่ thanks ตอนนี้นะครับ ก็มีมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดหัวใจก็คือ มีแต้มความรักสี่สิบเอ็ดนั่นเอง อยากกลับบ้านอะ นี่เหมือนได้ยินเสียง เกลอะ ไม่ได้เป็นสายไฟนะแต่ก็ดีอะ ได้ บี ซี มาตัวหนึ่งแน่ นี่เป็น เอ็น พี ซี น่ารัก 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 อุ้ยซอมบี้ พี่บี้อย่ามาตามมานะ อุ้ยเจอแล้ว fairy ตัวที่ไม่มีคน นี่ fairy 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 นี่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 ว้าย fairy มาเป็นเราแล้ว เย่เราบินได้นะ fairy แล้วนะครับ นี่เห็นนะครับ fairy มีประโยชน์ทำให้เราบินได้นั่นเองจ้า นี่เห็นไหม นะครับ fairy เนี่ยครับทำให้เราบินได้อย่างง่ายดายเลยวู้ เป็นเยี่ยมเยี่ยมนะครับเห็นปะครับ เป็นตัวที่น่ารักนะครับ แล้วก็อุ้ย เอ็น พี ซี แม่ง warp ได้เว้ย เฮ้ยมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วนี่หว่า เอ็น พี ซี อ๋อ fairy ตัวกลุ่มนั้น มาเลยจ้า มาเลยจ้า เข้าบ้านมา welcome เย่น่ารักสุดๆ ให้อยู่ให้เขา stop follow นะครับ แล้วก็ stay ที่ตรงนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านต่อนั่นเอง เดี๋ยว ผมขอในคืนที่สองนี้ผมจะสร้างบ้านให้ดูดีขึ้นนั่นเอง เราจะ อ๋อ ไปด้วยกันนั่นเองอ่ะ ในคืนที่สองบ้านเราอันนี้คือเป็นห้องนอนนั่นเอง เราสามารถดัดแปลงให้มันเป็นห้องอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ผมจะเหลือไม้ไว้สักสามอันนะครับ เพื่อที่ เฮ้ยไม่ต้องเหลือไม้โอ้ยมันก็ชนอย่างนี้ดิวะ มันบ้านมันเล็กไปไหม ก็เล็กนะ แต่ว่าอย่างนั้นก็เถอะมันก็เล็กอะ มันชนหัวได้เลยอะ อย่าให้ไปตี อย่าไปตี เอ็น พี ซี นั่นเอง แค่อย่าไปตี เอ็น พี ซี ก็พอ เหลือเก้าไม้ เหลือไม้น้อยอะ โอ้ fairy เยอะจังอะ ให้เธอไว้ไฟได้ปะวะ คือเราก็เป็นห่วงตัวนะ เราเป็นห่วงเขาอะ โอ้ย อันนี้ไว้ทำที่ขุดก็ได้นะ เอ็มเมอรัล เอ็มเมอรัลแลกอะไรได้ เอ็มเมอรัลแลกขนมปังสามอันเหรอ เรามีอยู่สองอัน ก็จะเป็นขนมปังหกอัน คุ้มปะวะ เฮ้ย แต่เราก็ขาดแคลนอาหารอยู่นะ เอ ไปขุดเหมืองกันเถอะ เออ พูดถึงที่ขุด ไม่ทำ achievement นะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ไปถึง คือ achievement ที่เราจะจบไปครับ มอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมก็ยังไม่ได้ตั้งเนี่ย getting an upgrade what มาจากไหน แล้วผมสร้างด้วยหรือ เออ ดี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 อ่ะดีดีดี เดี๋ยวเราไปขุดเหมืองก่อนนะครับ ที่ที่ผมจะขุดก็ไม่ยากนะครับ ไม่ง่ายด้วย fairy อยู่บนหัวเรา fairy จะได้รับ damage บนหัวเราปะวะก็ไม่รับไม่รับ มันจะมาขุดอะไรใต้น้ำมันเนี่ย เฮ้ยก็มืดอีกแล้วอะ ยังไม่ทันไปไหนเลยอะมืดแล้วอะไม่ครับแม่งแบบ หลับหลับหลับกันเถอะหลับกันโอ้โหแล้วดีดีดี ยังไม่ทันได้ไปไหนอะ ยังไม่ทันได้ไปไหนอะ ให้เขานั่งได้ไหมเนี่ยโอ้ยอย่าบินไปไหนจ้าอย่าบินไปไหนสิตัวเธอ เฮ้ยเอ้าแล้วยังอยู่ อุ้ยหลับหลับแล้วเห็นไหมแบบหน้าตาหลับอย่างแบ๊วอ่ะ ตื่นแล้วจ้าเช้าแล้วแล้วเราจะออกไปทางไหนวะ ด้วยอ่ะอ๋อเอาไม้ค่ะ เฮ้ยทำเก้าอี้อ่ะอู้เจ๋งอ่ะ เก้าอี้หินอู้เจ๋ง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 ไปทำเก้าอี้หินกันเถอะ ผมนี่อะไรเนี่ย ทำเก้าอี้หินกันเถอะ เออว่ะได้เก้าอี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ What the fuck?